สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการ พาทุกคนไปดูลูกซองกวางอัพเวลกันนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด อัพเวลนะครับ damage สองอัตราการยิงหนึ่งลบความเร็วเคลื่อนที่นะโหเนี่ย โคตรเท่แต่คือเป้าหมายผมวันนี้ไม่ได้มาสุ่มลูกซองนะครับผมจะมารีวิวไอ้นี่นะครับบัตรสิทธิ์ขั้นสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นนะครับซีซั่นที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวซื้อไปเลยแล้วกันนี่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ซีซั่นห้าสิบเอ็ดนะครับผม นี่ เอ้ยท่านเนี่ยข่าวอยู่ต้องกดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์นะ อ่านี่ไงทองละ แต่ในรูปโปรไฟล์มันยังขาวอยู่นะผมว่าไม่เป็นไรหรอกนี่เห็นปะทองละมา อันนี้โอ้โหอันนี้เป็นซีซั่นห้าสิบสองนะ บัตรขั้นมันเพิ่งมาวันนี้รอโคตรนานนะนี่โอ้โหชุดผู้ชายก็เท่นะแต่ผมจะมารีวิวชุดผู้หญิงดีกว่านะ ขอไปรับขั้นเพิ่มนะ บางขั้นผมก็ยังไม่รับนะนี่โอ้โหเยอะเลย จะได้ประมาณสามร้อยกว่านี่แหละ ชุดผู้ชายเพิ่งไปรับเอาที่หน้าเลื่อนขั้นดีกว่านะครับไม่อยากรับในนี้นะ สุดจัด มาเนี่ยมารับกดรับทั้งหมดกันเลยนะ ตกลงไป ยอดเลยก็ ไม่ต้องสนใจครับนี่ข้ามไปชุดผู้หญิงมาละ skin ซองพกก็มีเสื้อก็มีโห หินแปลงร่างนะหลักๆหินแปลงร่างคือดีนะเศษธุรกิจสั้นก็มา จอดกระเป๋า ท่าเต้นโอ้โหท่าเต้นนี้ของดีนะเนี่ย นอนกองตูด ชุดผู้ชายมาแล้วครับผม มาเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการลง rank solo ด้วยนะครับแล้วจะมาทำ bug ด้วยนะ คือ bug จริงๆนะเว้ยเดี๋ยวมาดูกัน ไอ้ bug นี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะโดนแบนไหม บางทีนะผมก็ยังไม่มั่นใจนะขอมาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนท่าทางก่อน ท่าทาง เอานี่ไง นึกว่าจะตรงคอลเลกชันโอ้โหไม่ได้กดเข้ามานานนะตรงท่าทาง ใส่แทน ท่าในตำนานที่สองแล้วกัน มาเดี๋ยว เซต อ่ะซูเซตก่อนนะ โอ้โหกล่องอัพปืนก็มี เฮ้ยนี่ได้เยอะนะกล่องขั้น นี่ชุดผู้หญิงนะครับผม เป็นไงไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะ แต่ก็สวยอยู่นะ มันเป็นของ rare แล้วผมเอาทุกซีซั่นอยู่แล้วนะสวมใส่ไปเลย มากดตาเต้นไปก่อน อึ๊บ อ๋อเหมือนโดนยิงอะแน่นอนกองตูดด้วย มา เป็นไงเดี๋ยวผมจะไปลง rank solo นะ ที่หนึ่งทุกเกมอยู่แล้วสี่ดาวนะสี่ดาวถ้าลบก็ลบหกสิบไปแหละแต่ไม่ลบแน่นอนนะผม ไป
ภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
rank โอเคมาตอนนี้มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวดูก่อนแผนที่โอ้โหจะไปสุสานนะผมจะไปสุสานนะครับ skill ก็ตามที่ทุกคนเห็นไปเลยเหมือนเดิมนะ skill แต่ไม่เหมือนเดิมแค่ตัวละครนะเอาเคนนี่มาเล่น รอก่อนรอก่อน bug ที่ผมจะมาทำคือ bug พับจอนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลย โอ้โหคนบนเครื่องบินเหลือน้อยนะยี่สิบกว่าคนเอง เก้าสิบแปดเริ่มลดลงไปเรื่อยๆว่าสุสานไม่น่ามีตัวนะ ไปโดดไปเลยมาให้ไอ้บอร์ดมันตรงแบบนี้แล้วก็กดเนี้ยเห็นปะพับหน้าจอแบบนี้ ให้มันค้างไว้แบบนี้เลยนะครับ นี่แหละ เป็นเป็นบั๊กที่ดีนะครับทุกคน บอกเลยบั๊กที่ดีนี่แคปภาพไปด้วยตอนทำเนี่ย บอกเลยบั๊กสุดยอดถึงแน่นอนเห็นปะเนี่ยเออ มาแล้วโคตรไกลจะไปวงฟ้าก็ได้แต่ว่าวงฟ้ามันจะมีคนนะครับ นี่ มีปะดูในเครื่องตัวจับไม่เห็นจุดแดงสักจุดเลยนะ ว่ายังยังไงก็ไม่มีอ่ะ ปืน โอ้ปืนใหม่เอ้ย เอ็ก เอ็ม แปด สวยมีคนปะบนฟ้า ถ้ามีนี่หัวแตกนะผมได้ เอ็ก เอ็ม แปด แต่คือไม่มีครับผม ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน เอ้ยเดี๋ยวทุกคนผมได้ยินเสียงคนวิ่งนะ ได้ยินจริง มันจะอยู่ในบ้านเนี่ยผมจูก่อนเฮ้ยไงส่งควางไล่หลังมาแล้ว ดัก ไม่รอดบึ้มหัวแตก ยิงสาวได้ป่ะคนดู นี่โอ้ยโอ้ยวีเด็ด ว่าเอ้ยโดนสายยิง ปัญญาก่อนปัญญาก่อน อ่ะเราก็ออกไปเหมือนเดิมนิสัยผมเก็บ ตั้งหนึ่งกระสันแล้วก็เก็บ ต่อยาวโห ซ่อมก่ออย่างเยอะ ซ่อมก่อนี้มีเท่าไหร่เก็บไปให้หมดนะผมอ่ะ เผื่อก่อมันพังจะได้ซ่อมได้นะครับคนดู เก็บบางกระสุน ถ้าของมันได้ไซส์ผมอยากให้มันทิ้งกับตัวมัดเลยนะไปวิ่งกันต่อเลยนะครับคนดู
Double kill.
เดี๋ยวติดกับระเบิดได้ก่อนนะผมได้ยินเสียงคนนะครับคนดู อยู่ตรงโรงรถนี่แหละ วิ่งรอบบ้านอยู่นะ เสียงมันเงียบไปละเอ้ยยังไงเริ่มเริ่มใหม่แล้วเสียง อ๋อก่อนเฮ้ยมันอยู่ในบ้านแน่เลยเดี๋ยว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 โอ้โหสองควงมันยิงตามหลังเฮ้ยเอาสาว ตาย เต็มเต็มหัวดีนะมีมุมเล่น เป็นไง เอาโอ้โหวีเดส โอ้โดนซ้ายยิงหัวซ้ายแน่เลย ปัญญาเร็วกลับไปเก็บของเนี่ยว่าไอ้บอลมัน รีบตั้งลูกเรือนก่อน โอ้ยเยอะอยู่นะของ
Triple kill.
มีแม็กลั่นด้วยวันนี้ผมเจอแม็กลั่นเยอะนะในสุสานก็มีแต่ทิ้งไปละ นี่เป็นไง อะไรเก็บ ทิ้งไปไม่ได้ใช้อะไรทิ้งไปให้หมดนะครับคนดู ไปวิ่งกันต่อ ศพบนเขาดีกว่านะผมยิงได้ศพหนึ่งนะครับ นี่ได้โอ้โหเพิ่มเสียงก่อนเอ้า TikTok แจ้งเตือนอะไรวะเนี่ยใครไม่รู้นะผู้ติดตามใหม่ถูกใจวิดีโอผมนะ โอ้โหยาใหม่ด้วยอันนี้เหมือนจะเป็นคนแคมป์นะดูดีของน้อยจัดเลย โอ้ยวงวงอยู่ใกล้ผมนะขอนั่งอยู่ตรงนี้ก่อน ว่าซ้ายมีว่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ามีจริง โอ้กูไม่น่าพูดเลยพูดแล้วมันยิงผมเลยว่ะชิบหายละ พันก่อนพันก่อนผมมีดีเจพอสู้อยู่ได้นะแล้วก็เลือดสองร้อยเจ็ดสิบด้วยนะครับ skill ลูคูเอต้านะ โอ้ย สวยจัด นั่งแอบตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน และผมวิ่งเข้ามาอีกมีมีคนมายิงอีก มาไอ้น้องอย่ากลองก็เข้ามา ทุกคนไม่ต้องไปกดดันนะแบบนี้ไม่ต้องไปกดดันนะครับผมแนะนำเลยเนี่ยใจเย็นๆนะดูเสียงผมไว้เลยผมใจเย็นนะดูไว้ ไม่ต้องไปกดดันโยนไปเรื่อยๆก่อนเนี่ยไอ้มันโดนระเบิดผมก็ค่อยโยนนะมันก่อสีแน่เลยนะโดนระเบิด เนี่ยมันมาแบบนี้น่ะเห็นไหมสองนัดตายปังง่ายนะคนดู โซโล่คือไม่ตึงเลยนะ มันเริ่มจะใกล้ๆกลางๆท้ายซีซั่นเนี่ยไม่ตึงเลยนะเห็นปะ เล่นง่าย ถ้าทุกคนกลัวพลาดก็ บักพับจอนะครับใครเจอผมเนี่ยโดนผมฆ่าเนี่ยใน rank solo นะจะกดแบนผมนะผมดู ทำบักนะผมกลัวโดนแบนนะครับโอ้โหนี่โซท่าไปก่อนละกันมีคนไง มาเหลือหนึ่งหนึ่งละ ขอแซมขอแซม น้องอยู่ไหนน้องออกมา อยู่ไหนน้อง เจอแล้วว่ะ น้องอยู่ตรงเสาไฟแน่เลย ตั้งไอไว้ก่อน คือวิ่งหลอกไม่มี มันอยู่ไหนวะเดี๋ยวรอวงบีบก่อนนะครับมาดู วงบีบละเดี๋ยวผมจะลองแล้วกัน ลองเซตระเบิดไปก่อนหนึ่ง มีปะ เฮ้ยมีโดนเจ็ดเอ็ด สวยเลยกลับระเบิดอีกเอ้ยมันวิ่งมาสิแล้ว โอ้ยสวยเราก็ดูตั้งไงโอ้ยไม่ทันว่ะ อุ้ยเจ็บจัดเลยปืนสองควงเนี่ยสกินแรปเปอร์อะไร แรปเปอร์มันสองนัดไม่ตายนะส่วนสองควงนี้ผมสองนัดตายนะเฮ้ยรอเนี่ยโบโลปึ้มเห็นไหม
Dominating.
ตายผมสองนัดตายจริงๆนะครับก็ดูเห็นไหมโอ้โหผมบอกแล้ว มันเล่นแบบโซโล่จนเทพแล้วถ้าโซโล่อะ เล่นทีมนี่ผมอะตายคนแรกแค่นั้นแหละว่าผมเล่นทีมไม่เก่งนะโซโล่ผมเก่งแต่คือประเด็นมันบวกน้อยนะสี่เจ็ดเองเนี่ย ตาแรกของมันได้ห้า kill ถ้าไม่เจ็ดร้อยใช่ไหมเออไม่ใช่เจ็ดร้อยดิ หนึ่งพันกว่า อ๋อเป็นไงกันบ้างครับผม สำหรับการรีวิวสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นที่ห้าสิบเอ็ดรีวิวชุดผู้หญิงนะครับนี่ ก่อนจะจากกันวันนี้ผมขอกดท่าเต้นให้ทุกคนได้ดูเนี่ยมาเหมือนจะโดนยิงแล้วอะลุกขึ้นมา